สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของการตื่นรู้และเยียวยาหัวใจ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสำรวจคำคำหนึ่งเป็นคำสั้นๆ ที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่จำความได้ คำที่ผู้ใหญ่พร่ำสอน คำที่สังคมยกย่องว่าเป็นคุณสมบัติของยอดคน นั่นคือคำว่า อดทน ครับ เราโตมากับความเชื่อที่ว่า ความอดทนคือความดี ความอดทนคือเครื่องประดับของนักปราชญ์ ใครทนได้มากคนนั้นเก่ง ใครทนได้นาน คนนั้นคือผู้ชนะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ เรามักจะได้ยินคำปลอบใจเวลาเราทุกข์ว่า ทนหน่อยนะ เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยน หรืออดทนเพื่อลูกเพื่อครอบครัว แต่ผมอยากให้คุณลองวางชุดความคิดเดิมๆลงสักครู่ แล้วถามใจตัวเองลึกๆในวินาทีนี้ว่า ความอดทนที่คุณกำลังแบกไว้อยู่บนบ่านับ10 ปีนั้น มันทำให้ชีวิตคุณสูงขึ้น หรือมันกำลังกดหัวคุณให้จมดินลงไปทุกวันกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะแทงใจดำที่สุด แต่ก็จริงที่สุด กับหัวข้อที่ว่า การอดทนยอมรับความสัมพันธ์แย่ๆ แท้จริงแล้วมันคือเครื่องหมายของคนดี หรือมันคือความโง่เขลาที่เราหลอกตัวเองกันแน่ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังยืนกำถ่านไฟก้อนสีแดงๆ ที่ร้อนระอุไว้ในมือเนื้อที่ฝ่ามือคุณเริ่มไหม้ส่งกลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้ง ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปถึงขั้วหัวใจ น้ำตาคุณไหลอาบหน้า แต่คุณก็ยังกำมันไว้แน่น ไม่ยอมแบมือทิ้งมันไป แถมคุณยังพยายามยิ้มให้คนรอบข้างเห็นแล้วบอกว่า ฉันไม่เป็นไร ฉันเป็นคนมีความอดทน ฉันเป็นคนดีที่ยอมเสียสละ ฟังดูแล้วมันสมเหตุสมผลไหมครับ ในโลกของความเป็นจริง คงไม่มีใครทำแบบนั้น แต่เชื่อไหมครับ ว่าในโลกของความสัมพันธ์พวกเราหลายคนกำลังทำแบบนี้อยู่ เรากอดคนคนหนึ่งที่เปรียบเสมือนไฟไว้แนบอก เขาทั้งเผาไหม้ความรู้สึก ทำร้ายจิตใจ เหยียบย่ำศักดิ์ศรี แต่เรากลับไม่ยอมเดินออกมา เพราะเราติดกับดักคำว่า ความอดทนคือความดี เรากลัวว่าถ้าเราเลิกทน เราจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว กลายเป็นคนล้มเหลว หรือกลายเป็นคนไม่ดีในสายตาคนอื่น ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมขอเรียกว่า คุณฟ้า ฟ้าเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย เป็นคนจิตใจดีที่ใครๆก็รักฟ้า ฟ้าแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนแรกก็ดูดี แต่พอนานวันเข้าลายก็เริ่มออก สามีของฟ้าเริ่มดื่มเหล้าหนัก เริ่มใช้คำหยาบคาย และหนักที่สุดคือ เริ่มพาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาพัวพันในชีวิต ครั้งแรกที่ฟ้าจับได้ ฟ้าเสียใจแทบขาดใจ แต่สามีก็มาขอโทษกราบกรานสาบานว่าจะไม่ทำอีก ด้วยความที่ฟ้าเป็นคนธรรมะธรรมโม ฟ้าก็นึกถึงคำสอนเรื่องการให้อภัย เรื่องขันติบารมี ฟ้าจึงเลือกที่จะให้อภัยและอดทน โดยหวังว่าความดีของเธอจะเปลี่ยนเขาได้ แต่คุณรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ความอดทนของฟ้าไม่ได้ทำให้สามีกลับตัวเป็นคนดี แต่มันกลับทำให้เขาได้ใจ เขาเรียนรู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำเลวแค่ไหน ฟ้าก็จะยอม เขาจึงทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากปีที่1จนถึงปีที่10 สภาพจิตใจของฟ้าพังทลาย ฟ้ากลายเป็นคนซึมเศร้า ขี้หวาดระแวง แต่ปากก็ยังท่องคำว่า อดทนนะ อดทนนะ เหมือนเป็นคาถากันผี แต่ผีตัวนี้มันไม่กลัวคาถานี้หรอกครับ เพราะมันรู้ว่าคนท่องคาถาไม่มีวันไล่มันไปไหน ปัญหาของเรื่องนี้ไม่ใช่การที่ฟ้าเป็นคนดี และไม่ใช่การที่ศาสนาสอนผิด แต่ปัญหาคือเรากำลังตีความคำว่าขันติ หรือความอดทนผิดไปจากความเป็นจริงอย่างมหาศาลครับ ในทางพุทธศาสนา ขันติคือความอดทนต่อสภาวะที่เราแก้ไขไม่ได้ เช่น อดทนต่อความร้อน ความหนาว ความเจ็บป่วย หรือความพลัดพรากตามธรรมชาติ แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราอดทนต่อการทำชั่วของคนอื่น โดยที่เราไม่ปกป้องตัวเองครับ การที่คุณยอมให้คนอื่นทำร้ายซ้ำๆ ยอมให้เขาขโมยความสุข ยอมให้เขาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีนั่น ไม่ใช่ขันติครับ แต่ในทางธรรมเขาเรียกว่า โมหะ หรือความหลงผิด มันคือการขาดปัญญาที่จะแยกแยะว่า อะไรควรทน อะไรควรทิ้ง ทำไมเราถึงแยกไม่ออกระหว่างความอดทนกับความโง่ สาเหตุหลักๆ มาจากสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า อีโก้ของผู้กอบกู้ หรือ The Savior Complex ครับ ลึกๆแล้วที่เราทนอยู่ เราไม่ได้ทนเพื่อเขาหรอกครับ แต่เราทนเพื่อตัวเราเอง เราอยากพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ฉันเก่งนะ ที่เปลี่ยนคนเลวให้เป็นคนดีได้ หรือฉันเป็นคนดีนะ ที่รักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เราเสพติดความรู้สึกของการเป็นนางเอกผู้เสียสละ เรากลัวการยอมรับความจริงว่าเราเลือกคนผิด เรากลัวการเริ่มต้นใหม่ เราเลยเอาคำว่าความดีมาบังหน้าความกลัวเหล่านั้นไว้ การอดทนแบบนี้จึงไม่ใช่การบำเพ็ญเพียรครับ มันคือการเลี้ยงปีศาจให้โตขึ้นทุกวัน ยิ่งคุณยอมเขาจะยิ่งไม่เกรงใจ ยิ่งคุณเงียบเขาจะยิ่งตะโกน การที่คุณไม่ลุกขึ้นสู้ไม่ใช่ความเมตตา แต่เป็นการส่งเสริมให้เขาทำบาปกรรมหนักขึ้นเรื่อยๆ คุณกำลังร่วมมือกับเขาทำลายชีวิตของคุณเอง แล้วเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน จะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ควรพอ คำตอบนั้นง่ายแต่เจ็บปวดครับ ให้คุณลองถอยออกมามองดูความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณกำลังเป็นคนนอก เหมือนคุณกำลังดูหนังเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณเห็นนางเอกในหนังโดนพระเอกตบหน้า โดนนอกใจ แล้วนางเอกก็ยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไร คุณจะรู้สึกชื่นชมนางเอกคนนี้ว่าโอ้โห เป็นคนดีจังเลย หรือคุณจะรู้สึกหงุดหงิดแล้วตะโกนใส่หน้าจอว่าทำไมโง่แบบนี้ออกมาได้แล้ว ความรู้สึกนั้นแหละครับ คือคำตอบ ถ้าสิ่งที่คุณเจออยู่มันทำให้คุณรู้สึกสมเพชตัวเองมากกว่าภูมิใจในตัวเอง นั่นแปลว่าความอดทนของคุณมันหมดอายุไปนานแล้วครับ มันกลายเป็นความดันทุรังที่ไร้ประโยชน์ ทางออกของเรื่องนี้เริ่มต้นที่การเลิกโกหกตัวเองครับ ยอมรับความจริงว่า คนดีไม่จำเป็นต้องเป็นพรมเช็ดเท้า การเป็นคนดีที่มีปัญญาคือรู้ว่าเราควรเมตตาใคร และควรวางเฉยกับใคร การเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ไม่ใช่การทำบาป ไม่ใช่การทิ้งภาระ แต่มันคือหน้าที่อันชอบธรรมที่คุณต้องทำเพื่อปกป้องจิตวิญญาณของตัวเอง ร่างกายนี้พ่อแม่คุณเลี้ยงดูมาด้วยความรัก จิตใจนี้ธรรมชาติสร้างมาเพื่อให้คุณได้สัมผัสความสุข คุณไม่มีสิทธิ์อนุญาตให้ใครเอาเท้ามาขยี้เล่นเพียงเพราะคำว่ารักคำเดียว ผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับ เปลี่ยนจากอดทนเพื่อให้เขารัก มาเป็นรักตัวเองมากพอที่จะไม่อดทน ความอดทนควรใช้กับการสร้างชีวิต สร้างอนาคต หรืออดทนกับอุปสรรคในการทำงาน ไม่ใช่อดทนกับคนที่ทำร้ายจิตใจคุณซ้ำซาก วันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่ามือที่กำถ่านไฟอยู่นั้นมันเจ็บจนทนไม่ไหวแล้ว ลองแบมือดูสิครับ วินาทีแรกที่คุณแบมือถ่านมันจะร่วงลงพื้น แผลที่คุณกำไว้อาจจะยังแสบ ยังพองและทิ้งรอยแผลเป็นไว้ แต่มันจะหยุดไหมครับ ความร้อนจะหยุดลงทันที และนั่นคือวินาทีที่การเยียวยาจะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่า ชีวิตคนเรามันสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับการอดทนในสิ่งที่บั่นทอนจิตวิญญาณ อย่ารอให้ถึงวันที่คุณแก่ชรา มองย้อนกลับมาแล้วเสียดายว่าทำไมฉันถึงปล่อยให้ช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดของชีวิต หมดไปกับการร้องไห้ให้คนที่ไม่เห็นค่าฉัน จงกล้าที่จะเป็นคนไม่ดีในสายตาเขา เพื่อที่จะกลับมาเป็นคนที่มีความสุขในโลกของตัวคุณเอง ขอบคุณที่รับฟังและร่วมเดินทางมาด้วยกันในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความกล้าหาญที่จะเลือกสิ่งที่ถูกต้องให้กับชีวิตตัวเองนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ